โอเคค่ะ ต้องขอสวัสดีท่านทุกทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับ channel บอลจัง วันนี้มามาโปรโมทให้ channel
MEGASTAR Channel
ค่ะ ก็เพิ่งเจอกัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันเปิดไม่ได้เพราะโปรแกรมอัดไม่ใช่ของแท้
ดู โถ่ย
โปรแกรมอัดว่ากาก
เจริญพรญาติโยม
ก็ไปกด sub แนวเขาด้วยนะคะ ซึ่งเราจะทำให้เขาถึงแนวพันให้ได้
กราบเนวเรา
กราบแนวเรา ยกนิ้วให้ค่ะ
เย่ตบมือ ตบมือดิ
ตบแขนแล้วกัน ก็ไปกดติดตามแนวเขาด้วยนะคะ นี่
มีอยู่สามคลิปค่ะ มีปัญญาทำแค่นี้ค่ะ
สู้ๆนะเพื่อนนะ
ค่ะเพื่อน
ดืดดืดดืดเราเล่นอะไรวะน่ะ ก็ไปกดติดตามแนว ใครไม่กดระวัง
กูจะฆ่าหัวมึง
แดกหัวมึง
กูจะเอาหัวมึงมาทำสุกี้ยากี้กิน
เออ แบบนี้ก็ได้เออขยักหน้าให้อะ
อร่อย อร่อย อร่อย
อร่อย อร่อย เอ
ชอบกินอองอหมู
อ ก็ถ้าใครอยากให้ทำคลิปตอบคำถามก็
ถ้าใครอยากให้ทำคลิป คิว แอนด์ เอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ แล้วก่อนค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะ
จุบุจุบุ
ซับแนวกูด้วย
แนวกูด้วย กราบแนวกู
<laughs> เสียงเธอน่ากลัวใช้ได้ค่ะคุณแซน
จบเหอะ
จบเธอเออ จบไป